สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ FC พ่อเอกแม่หน่อยครับ FC สบายสบาย Channel ครับฮอดแล้วครับ วันนี้มาเยือนถิ่นร้อยเอ็ดครับ อยู่ที่ กุดน้ำใส กำลังมาฮอดจอดมาถึงครับ ตอนนี้น้องสาวกำลังขึ้น check sound ครับ
ต้นทุนที่มี ในเรื่องนี้ เรียนเป็นหมอ
ครับ ถือว่าการเดินทางบ่ไกลครับจากศรีสะเกษมา เมื่อนี้ครับ เดินทางประมาณจากเท่าไหร่นะชั่วโมงครึ่งบ่ เดินทางประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งครับ แต่ว่าทำเวลามากก็ ประมาณเหลือชั่วโมง10 นาทีครับ
เอาความตา มา จบหลัง
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทางไปหน้างานครับ
ถ้าฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้บอกพ่อ
วันนี้มาครับ
กับพ่อ
เอื้อย
ผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ ผมยืนงง หัวหน้า แล้วพ่อวงหมอลำ หัวหน้า
ปาดบรรยากาศครับ
อีลาพ่อลำ
ขันมาทางเส้น
ต่อไปพ่อได้
สุวรรณยโสธรก็จะอยู่ซ้ายมือครับขันมาจาก เส้นยโสธรจะอยู่ขวามือครับ
ว่าพ่อ สิเมตตาเล็กน้อยตา
ตอนนี้กำลัง check sound ครับ
เรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเรียนมาลำเรื่องนี้ เอฟซีความฝัน
มาแล้วครับถึงทางของงานแล้ว
เหมือนฟ้า มันนา ถ้าฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ถึงดีใจพองยืนงงพอหัวหน้าวงแล้วเขาวงหมอลำ
โอ้
หัวหน้าพันธาอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นมาลำเรื่องนี้ เอฟซี น้ำเขา หากลงจากลงฟ้า ใจเชียร์ลานสาว หอบฝัน ม มาลัง
มาฮอดบรรยากาศ check sound พอดีครับ
โอเคป่ะค่ะหมอมอด
เจ้าของรถทะเบียน 9 กไก่สชิงนะครับ 9781 กรุงเทพมหานครกรุณาขยับรถด้วยครับ
ท่านเทวดาซอยแม่คำว่าสมหวังมานำได้บ่ คือใจสิขาด พังได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วงหอมแขนบ่ได้กอดได้สวม คำว่าอุตสาห์พอ ทุกสาแต่กะขาดสุยกันทุกหน ได้แค่หักได้แค่พบแต่ก็จบด้วยการจากลาถ้าเป็น คือสายแลนหรือว่าเป็นย้อนบุญพลา ขอนำได้บ่ท่านเทวดา สา หนึ่ง คือใจ สิขาดคา คัน ได้แค่หักแต่บ่ได้ ห่วงอ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวมบ่ได้ถือว่าอุตส่าห์พอสมหักที่คงคอยท่าแน่เด้อ โอเคบ่ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรครับจากทุกๆหมู่บ้านด้วยเอาวันนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งมาพ่อพี่พ่อน้องหนาเวทีครับจากนั้นยังมี เสื้อสวยๆครับอยู่ทางลำโพงฝั่งนี้เด้อครับเราจะมีเสื้อเป็นแบรนด์ของอุ๋งอิ๋งเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เสื้อแบรนด์ของอุ๋งอิ๋งครับติดต่อฝั่งนี้ครับมีจำหน่ายพี่จำหน่ายน้องครับผมใส่แล้วเก๋ใส่แล้วเท่ครับฝากพี่ฝากน้องนำครับผมเรามีบุรุษรูปงามกับจำหน่ายเสื้อให้พี่น้องอยู่ทั้งพี่กับบุรุษรูปงามหาเบิ่งยากยากเด้ครับผม
check sound เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ โสดพร้อมเด้
ฝั่งนี้เลยครับผมเสื้อเป็นแบรนด์ของอุ๋งอิ๋งครับขอบคุณ คณะท่านเจ้าภาพด้วยครับมื้อนี้ให้โอกาสกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดินทางสมโภชครับในงานมหากฐินสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไมตรีครับพี่น้องอยู่ข้างรอบนอกกับริมเรียงเลี้ยวไว้กับผู้บางคนยางมาแล้วเห็นสังกะสีห้วยเพิ่นขายตัวที่โมเมนครับ เพิ่น รอบไว้เพื่อกับรักษาความปลอดภัยได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นเอากลับมาฮอดแล้วหามองนางกันได้ตามอัธยาศัยครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแรงเกินใครใจเกินร้อยต้อง M150 ขอบคุณกะทิแท้ตาอร่อยดีครับ คู่บ้านคู่ครัวความนัวความแซ่บต้องนี่เลยครับกะทิแท้ตาอร่อยดีจากนั้น อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน Green Bio Treatment ครับนี่บำรุงผมสวยครับเพราะฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับวันนี้เราเดินทางมาเปิดทำการแสดงครับให้กับพี่น้องทางกุดน้ำใสพี่น้องบันไกลบันไกลแฟนๆจากหลายๆสถานที่ครับได้ชมแล้วก็ฝากผลงานการแสดงนั้นหน้าเวทีกับพี่น้องมีการมีงานสั่งจองคิวงานการแสดงแต่ถ้าเกิดว่ากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่างเราก็ยังมีสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาครับที่ให้ความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวลูกสาวที่อยู่กับพี่น้องสักบาทหนึ่งสักข้าวหนึ่งเด้อพี่น้องผู้ใด อยากถ่ายรูปกับลูกสาวกับเวลานี้เข้ามาเลยครับผมเข้ามาเลยครับหรืออยากได้เสื้อกับฟังทั้งบุญครับบุรุษรูปงามเรากำลังจำหน่ายให้อยู่ครับผม เรามีเสื้อจำหน่ายครับมื้อนี้เป็นแบรนด์ของอุ๋งอิ๋งหลากหลายราคาหลากหลาย สีสันหลากหลายไซส์สอบถามได้เลยครับมื้อนี้มาหาพี่หาน้องครับเอาหยังมาฝากกับบอดนได้คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ยเขาสามารถนุ่งได้ดนได้ครับเพราะฉะนั้นเอาที่มาฝากครับผมพี่น้องสนอกสนใจย่างเขามาสอบถามครับอ่ะครับผมขอบคุณพี่มอสครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตงดกระแสเสียงแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวขอแจ้งไปยังคณะกรรมการเจ้าภาพครับวันนี้
ครับฝากขอบคุณพ่อแม่ FC ที่ติดตามรับชมช่องสบายสบาย Channel ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ก่อนถึงเวลา 21 นาฬิกา